ครับเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในรายการของช่องของเราในวันนี้ ในการดูดวงประจำวัน วันนี้ก็วันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งตรงกับวัน ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนหนึ่งปีเถาะ วันนี้ ก็เป็นวันธรรมดา โบราณท่านบอกว่า ถ้าหากว่าท่านใดจะทำการมงคล อันนี้ก็ทำได้ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่ดี ต่อจากนี้ไปเราก็จะมาดูดวงท่านที่เกิดอยู่ใน วันอาทิตย์ ซึ่ง ในวันนี้นะครับสำหรับในเรื่องการงานดูแล้วก็จะ ไม่ราบรื่น ก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านทำงานร่วมกับใครก็ต้องระมัดระวังกันบ้าง อาจจะมีการผิดใจกันได้ หรือทำงานไม่ลงตัวกัน แต่สำหรับในด้านการเงินนั้นก็จะราบรื่นดี จะไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้น ถ้าท่านทำงาน เกี่ยวกับการลงทุนก็จะมีกำไร จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา เราก็มาดูในด้านความรักกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ คุณก็จะมี ครอบครัวจะมีความรักที่หวานชื่น ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่นั้นช่วงนี้ก็จะมีแวว ที่จะมีคนเข้ามาสนใจคุณอยู่ และก็จะมีความผูกพันหรือว่า มีความ ใกล้ชิดกันมากขึ้น สำหรับส่วนสีที่เป็นมงคลในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงสีทอง จะเป็นมงคล และทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดี จะเป็นมงคลมาก ต่อมาท่านที่เกิดในวันจันทร์ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นั้นในวันนี้สำหรับในด้านการงานนั้นท่านก็จะมีงานดี จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน บางครั้งท่านก็ ทำได้บางครั้งท่านก็ปวดหัวกับงาน ที่ทำอยู่ เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างของคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ วันนี้ท่านก็จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จ ถ้าท่านทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีมีกำไรมากมาย เรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง ในด้านความรักของคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ท่านก็จะมี คู่ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วก็จะดูห่างๆกันไป ก็เพราะว่าบางท่านก็มีธุรกิจจะต้องทำ จะต้องจากบ้านไป ทำงานกัน บ่อยครั้ง หรือจะไปต่างจังหวัด สำหรับคนที่ยังเป็นโสดนั้นก็ต้องปรับปรุงตัวและทำตัวให้เข้ากับสังคม ถึงจะเป็นที่ยอมรับของสังคมในชุกยุคนี้ทั่วไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว สีครีม สีเหลือง ทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นั้นก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ให้โชคให้ลาภ สำหรับท่าน ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดในวันอังคารกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารในวันนี้ สำหรับในด้านการงานนั้นช่วงนี้จะมีงานให้ท่านทำอยู่เสมอ ทั้งงานนอกบ้านและก็งานต่างจังหวัด ท่านก็อาจจะต้องเดินทาง ไปเกี่ยวกับการงานของท่านนั่นแหละ เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง ในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ก็จะมีเงินเข้ามาหาคุณทุกช่องทาง รวมถึง การที่ท่านนั้นเคยลงทุนไว้ ก็จะได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำ หรือว่าได้กำไรอย่างงดงาม เรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง ในด้านของความรักคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีความรักที่หวานชื่น ส่วนคนที่ยังเป็นโสดนั้นช่วงนี้ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ต่อมาคุณก็อาจจะได้อยู่ร่วมกัน ก็ได้ สีที่เป็นมงคลนั้นคือสีแดง สีทอง จะเป็นเสน่ห์แก่ตัวของท่าน สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศ ใต้ ถ้าหากว่าท่านจะไปทางทิศไหนก็ขอให้นึกถึงทางทิศใต้ไว้ จะนำโชคนำราภมาให้ ตัวของท่าน ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันนั้นในด้านการงานก็ขอให้ระวังจะมีการขัดแย้งกันบ้าง อาจจะเกี่ยวกับผลประโยชน์หรืออาจจะไม่ลงตัวกันก็ได้ ก็ขอให้คอยระวังกันไว้ เรามาดูในด้านของการงานการเงินกันบ้างช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากขึ้น บางครั้งท่านก็จะมีรายจ่าย มากกว่ารายรับ สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ ท่านก็ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีความ หวาดระแวงกันบ้างในช่วงนี้ แต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ก็เก็บตัว ชอบอยู่เงียบๆภายในใจนั้นก็ยังอยากจะอยู่เป็นโสดต่อไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมสีเหลือง และทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคุณ ต่อมาท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนนั้นในด้านการงาน คุณจะมีงานทำมากขึ้น รวมทั้งงานใหม่และงานเก่า งานทุกอย่างที่ทำนั้นจะมีความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง เรามาดูในด้านของการเงิน คุณจะมีรายได้ ในการที่ท่านเคยลงทุนไว้ ก็จะออกดอกออกผลให้คุณอย่างงดงาม เรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความรักที่อบอุ่น และมี สมาชิกเพิ่มขึ้นอีก แต่สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดนั้น ท่านก็จะเป็นคนที่เนื้อหอม จะมีคนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟ้า สีครีมสีน้ำเงิน ทิศที่เป็นมงคลสำหรับของท่าน ในวันนี้ก็คือทิศตะวันตก ต่อมาท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัส ท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้สำหรับในด้านการงานนั้น ตอนนี้งานของท่านนั้นยุ่งมาก บางท่านก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ทำอีกมากมาย เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างช่วงนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาคุณ คุณจะหยิบจับอะไร ก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ รวมทั้งคุณจะมีโชคมีลาภ อีกต่างหาก เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างคนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความสุขมากขึ้นบางท่านก็อาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีก ก็ได้ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงก็ได้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงสีปลอน หรือสีฟันบุรี สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาท่านที่เกิดในวันศุกร์ ในวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในด้านของการงาน งานที่คุณทำนั้นก็จะเป็นงานที่โดดเด่น ท่านมีงานประจำก็จะได้โบนัสอย่างงดงาม การเงินท่านนั้นก็จะ มีมากมีเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน และที่ท่านลงทุนไปนั้นก็จะมีโอกาสได้กลับคืนมา สำหรับในด้านความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้น สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีโอกาสที่คุณจะ ได้สละโสด สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีแดง สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศใต้ ต่อมา ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในด้านของการงานนั้นคุณจะมีโอกาสที่ จะทำงานที่คุณชอบ บางครั้งก็ต้องออกนอกบ้านนอกสถานที่ อาจจะไปต่างจังหวัดหรือไปต่างพื้นที่ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างช่วงนี้ บางครั้งคุณก็จะมี ความผิดหวังบ้าง อาจจะไม่ได้ดังใจนึกแต่ก็ ไม่ต้องกลัวก็เพราะว่าโอกาสดีๆยังมีอีกมากมาย สำหรับในด้านของความรักในช่วงนี้ ต้องคอยระมัดระวังเพราะว่า คนที่เข้ามาหาเรานั้นจะไม่จริงจังกับเรา อาจจะ มาเพื่อผลประโยชน์ก็เป็นไปได้ ตัวของเราก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงสีทอง สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคล อย่างดี ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกัน ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราต่อไป ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจให้กับกระผมทำต่อไป ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่ด้วยกันทุกท่านครับ